น้อยวันนี้นะคะเดี๋ยวจะฟาดให้นะคะแม่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ใครรอรัฐบาลไทยเจ้นุ๊กนะคะ รัฐบาลไทยเจ้นุ๊กใครรอพิมพ์รอมาพิมพ์รอแล้วกดแชร์มาค่ะแม่พิมพ์รอแล้วกดแชร์มาค่ะแม่รัฐบาลไทยงวดนี้ขอฟันไปที่เลข5นะคะใครชอบฟัน5เจ้นุ๊กจัด5เลข5นะแม่นะ นะคะงวดนี้สายวิ่งสายรูดสายฟันนะคะฟันเน้นไปที่เลข5จ้ะ ฟันเน้นไปที่เลข5นะคะแม่ ฟันลูดวิ่ง5นะคะรัฐบาลไทยงวดนี้ ฟันรูดวิ่ง5นะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะใครเป็นสายวิ่ง สายรูดสายฟันเจ้นุ๊กเน้นอัดไปที่เลข5นะคะเลข5เลข5นะแม่นะเดี๋ยววันนี้เจ้นุ๊กจะมาเขียนให้ กับรัฐบาลไทยวันนี้แม่จ๋ากดลิงก์ด้านล่างที่เจ้นุ๊กให้ ลิงก์ด้านล่างใครจะ capture รัฐบาลไทยของเจ้นุ๊กนะคะกดแชร์กด1แชร์นะคะแล้วกดลิงก์ด้านล่างที่เจ้นุ๊กให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้าฟรีกดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เจ้นุ๊กไม่ได้หลอกให้ทุกคนเข้าไปนะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะกดลิงก์ที่เจ้นุ๊กให้แล้วกดเพิ่มเพื่อน นะคะรัฐบาลไทยใครเป็นสายวิ่งนะเจ้นุ๊กเน้นอัดไปที่เลข5วิ่ง5งวดนี้นะแม่นะ <coughs> รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะหนักไปที่เลข5นะ โอเคนะแม่นะใครชอบ5เหมือนเจ๊มีตรงใจกับใครบ้างไหม มีตรงใจกับใครบ้างไหมคะเลข5ฟัน5เน้น5ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน นะแม่ลิงก์ด้านล่างเรากดเพิ่มเพื่อนแม่จ๋าเลขรัฐบาลไทยเข้าไปดูเลขก่อน เข้าไปดูเลขรัฐบาลไทยของเจ้นุ๊กก่อนที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้แม่ เห็นเลขก่อนรีบหาซื้อเลยเห็นเลขก่อนรีบหาซื้อเลยค่ะแม่ ใครเห็นเลขก่อนรีบหาซื้อเลยค่ะตอนนี้ นะคะใครเป็นสายวิ่งนะเจ้นุ๊กอัดไปที่เลข5นะลูด5วิ่ง5อัด5ค่ะกับรัฐบาลไทยงวดวันที่1เมษายนนะคะแม่ๆทุกคน กดลิงก์ด้านล่างกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน งบน้อยเจ๊ปังมากเดี๋ยววันนี้เอาให้อีกฮานอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาให้อีกฮานอยลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะ เจ้นุ๊กเปิดกลุ่มฟรีให้นะคะใครยังไม่เข้ารีบเข้าเลยกลุ่มฟรีเจ้นุ๊กนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ต้องสมัครเว็บหวยไม่มีเว็บหวยให้สมัคร นะคะไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องบูชาของกดเข้าฟรีที่กลุ่มในลิงก์ได้เลยย้ำว่าฟรีนะ ให้เข้าฟรีนะคะใครทันคือทันใครไม่ทันก็คือไม่ทันนะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะจะมีทุกแนวทางของเจ๊เลยจะมีทุกแนวทางของเจ๊เลยชอบ5ตามได้เลยค่ะพี่ถ้าเลข5หนูว่า ปังนะลิงก์ด้านล่างนะแม่นะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ นะคะเลข5อัดไปที่5ได้เลยไปที่ห้องแคทเฮงเฮงขอเข้ากลุ่มฟรีเจ้นุ๊กหน่อยแม่จ๋าถ้าแม่กดเข้า กลุ่มหนูถ้าแม่เสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งแม่มาด่าหนูได้เลยนะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะเจ้นุ๊กกำลังกลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ กำลังจะไป เดี๋ยวเราค่อยเจอกันพรุ่งนี้เจ๊งดไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้เจ้นุ๊กงดไลฟ์สดนะ แต่แนวทางจะลงให้ในกลุ่มนะคะพรุ่งนี้เจ้นุ๊กเดินทางนะคะอยู่บนเครื่อง นะคะพรุ่งนี้เจ้นุ๊กเดินทางอยู่บนเครื่องค่ะพรุ่งนี้เจ้นุ๊กเดินทางอยู่บนเครื่องนะคะอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด นะคะแต่ว่าแนวทางจะทำไว้ให้ตั้งแต่แบบ เช้าๆเลยอ่ะทุกคนนะคะ นะแม่นะก็ เข้าไปรอที่กลุ่มเลยค่ะเพราะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เจ๊จะงดไลฟ์สดเพราะเจ๊ต้องเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะสวิตเซอร์แลนด์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะแม่นะ ใครไม่กดเข้าก็ไม่ได้แนวทางเด้อลิงก์ด้านล่างหนูเด้อ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรเหมือนกันนะคะ ตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านแค่นั้นจบ นะคะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร